ให้ลูกเริ่มกินนมกล่องควรเป็นตัวไหนดีคะน้องทานเต้าล้วนจริงๆเต้าล้วนสามารถให้กินต่อได้เลยนะคะคุณแม่ขาก็คือให้กินเสริมกับพวกอาหารหนึ่งปีนั่นแหละแล้วก็นมกล่องจริงๆถามว่า ไม่ได้มีตัวไหนในใจแนะนำนะคะเนาะแต่ว่าให้คุณแม่ค่ะเลือกคีย์ก็คือว่าหนึ่งลูกเราไม่แพ้นมอะไรใช่ไหมถ้าไม่แพ้นมวัวนมถั่วนมงานมอะไรเลยจะให้เลือกน้องกินนมอะไรใดๆก็ได้นะคะเอาที่คุณแม่รู้สึกว่าแบบแม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าให้เลือกที่รสจืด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 หรือว่าถ้าลูกเราอะค่ะเป็นเด็กที่อวบอาจจะต้องเลือกเป็นพร่องมันเนยอ่าดังนั้นก็คือต้องเป็นจืดหรือไม่ก็คือถ้าอวบก็คือเป็นพร่องมันเนยนะคะเนาะแล้วก็ในส่วนของนมถ้าสมมติว่าคุณแม่ต้องการแบบแคลเซียมเยอะๆคุณแม่ก็พลิกข้างกล่องนะคะถ้ากล่องไหนให้แคลเซียม สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือเลือกเป็นอันนั้นได้เลยอันนี้คือเป็นหลักการเลือกส่วนถามว่าดิฉันนะคะเนาะคนที่เป็นแม่เนี่ยให้ลูกกินนมกล่องแม่โบมาเสริมนมกล่องให้ลูกประมาณปีกว่าๆนะคะคือแม่โบให้ลูกกินนมแม่ยาวนานจนถึงเจ็ดปีใช่ปะแต่ว่าคือเราอะก็คือมาเสริมนมกล่องให้ลูกประมาณปีกว่าๆนะคะแบรนด์แรกที่เราเลือกเสริมให้ลูกคือขอบคุณค่ะคุณจิรวรรณขอบคุณนะคะนมวัวเอ่อวัวแดงแม่โบจำชื่อยี่ห้อไม่ได้แหละไอ้วัวแดงอะค่ะแม่โบให้กินเป็นนมรสจืดวัวแดงเพราะว่าราคาเบาแล้วก็โปรตีนเยอะแคลเซียมจึ้งเออนะคะเนาะลูกกินแล้วลูกเราก็โอเคแล้วก็ยี่ห้อที่สองที่เรามาเสริมคือเป็นนมจิตรลดานมนมกล่องสีเหลืองอะค่ะอันนั้นคือรสมันละมุนมากอ่านะคะลูกก็ชอบก็เลยให้น้องทาน แล้วก็น้องก็จะชอบกินนมบาลานซ์เป็นนมข้าวอะค่ะบาลานซ์นะคะน้องกล่องสีเขียวเอออันนั้นก็ก็ก็ชอบก็กินสลับกันแล้วก็จะมีบ้างที่เป็นพวกนมเอ่อ เอ่ออะไรนะโฟโมสที่มันเป็นแบบที่มันมีใยอาหารอะไรพวกเนี้ยค่ะคือลูกก็จะกินคละอยู่ประมาณนี้แต่ตัวหลักๆก็คือจะเป็นกล่องวัวแดง <laughs> จำจำยี่ห้อไม่ได้ เออกับนมกล่องเหลืองๆอะค่ะคุณแม่ค่ะเออพี่โมน้อง